นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวถึงแนวทางการใช้ Antigen Test Kit ในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เบื้องต้นว่า ปัจจุบันมี 24 ยี่ห้อ และขึ้นทะเบียนเป็นแบบ Personal Use ต้องใช้ในบุคลากรทางการแพทย์ ไม่สามารถตรวจเองได้ แต่ในอนาคตทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เสนอให้มีการปลดล็อกสามารถวางจำหน่ายในร้านขายยา เพื่อให้ประชาชนสามารถซื้อไปตรวจเองที่บ้านได้ โดยการเก็บตัวอย่างนั้นทำเหมือนการตรวจแบบ RT-PCR คือการแยงจมูกไปจนถึงคอหอย หรือทางช่องปาก ตรวจทางน้ำลาย ขึ้นอยู่กับชุดตรวจว่าให้เก็บสิ่งส่งตรวจอย่างไร โดยการตรวจชนิดนี้เป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้น เพื่อความจำเพาะและความไว สู้แบบ RT-PCR ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานไม่ได้ แต่การรอคิวนาน ชุดตรวจนี้สามารถช่วยเหลือได้ในเบื้องต้น ซึ่งผู้ที่มีอาการหนักยังคงแนะนำให้ไปตรวจด้วยวิธีการ RT-PCR แต่หากมีผู้ป่วยจำนวนมากคิวยาว สถานพยาบาลอาจใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit นี้ตรวจก่อนได้ และหากผลเป็นบวกจึงต้องใช้วิธีการตรวจด้วยวิธี RT-PCR เพื่อตรวจหาผลซ้ำอีกครั้ง ขณะที่การตรวจกรณีผลลบ เนื่องจากชุดตรวจแอนติเจนมีข้อจำกัด คือหากเชื้อไม่มากพอจะไม่สามารถตรวจพบ ดังนั้นอาจจะมีการตรวจซ้ำ แนะนำว่าหากยังไม่มีอาการใดๆ ยังคงต้องตรวจซ้ำประมาณ 3-5 วัน แต่หากมีอาการสามารถตรวจซ้ำได้ทันที โดยหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการตรวจหาเชื้อผ่านชุดตรวจ Antigen Test Kit ขั้นตอนการรายงานผล คือการถ่ายรูปผลการทดสอบ พร้อมระบุตัวตน และวันที่ทดสอบ รายงานผลให้กับหน่วยบริการสุขภาพ กรณีทดสอบเป็นบวก ให้แจ้งหน่วยบริการใกล้บ้านที่ติดต่อได้ แยกกักตัว และสังเกตอาการของตนเอง หากมีอาการหายใจลำบากควรติดต่อเข้ารับการรักษา แจ้งบุคคลใกล้ชิดให้ทราบความเสี่ยง เพื่อให้ทดสอบหาเชื้อต่อไป ส่วนกรณีผลทดสอบเป็นลบหากเสี่ยงสูง ให้มีการแยกกักตัว ก่อนทดสอบซ้ำในภายหลัง 3-5 วัน และหากมีอาการป่วยของโควิด -19 ควรทดสอบซ้ำทันที และหากมีประวัติเสี่ยงควรแยกกักตัว เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19